สวัสดีครับช่างเล็กอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้มีจาก เอฟ ซี ที่ส่งมาให้เราแก้ปัญหาให้นะครับ คือที่เขาบอกมาว่าจักรเย็บไม่วิ่ง ผ้าไม่วิ่งนะครับ แล้วก็เย็บไม่ติดด้วยนะครับ อันนี้เขาทำสีมานะครับ เขาทำสีมาเอง แล้วก็เขาประกอบแล้วจักรเย็บไม่วิ่ง แล้วก็กระโดด หรือเย็บไม่ติดเลยนะครับ เรามาดูปัญหากันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ มาดูปัญหาว่าทำไมไม่วิ่งก่อนนะครับ เราสังเกตได้ว่าฟันไม่ขึ้นนะครับ ฟันไม่ขึ้น เห็นไหม เวลาเราหมุนหัวแล้วฟันมันไม่ขึ้นนะครับ เขาอาจจะไปปรับตัวลดฟันไว้นะครับ แล้วก็หมุนตัวลดฟันเนี่ยขึ้นมานะครับ ขึ้นมา มาด้านนี้นะครับ แล้วฟันก็จะยกสูงขึ้นมาเห็นไหม ฟันก็จะยกสูงขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะล็อกตายไปให้เลยนะครับ ว่าฟันนี้เผื่อใครไปหมุนเล่น แล้วก็ฟันก็จะยุบลงไป แล้วก็ผ้าก็จะไม่วิ่งเหมือนอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกตายไปเลยนะครับ อ่า มาดูมาดูกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ตรงวงเดือนนะครับ ทำไมเย็บแล้วไม่ติด เราสังเกตได้ครับ เห็นไหม ปลายเขปลายวงเดือน ยกไม่เหนือรูนะครับ พอดีกับรู เห็นไหม ลงมา เข็มยกขึ้น หัววงเดือน พอดีกับรูเลยนะครับ ปกติแล้วมันต้องอยู่เหนือรูนะครับ เหลือรูเข็ม ปกติแล้ว หัววงเดือนต้องอยู่เหนือรูเข็มแบบนี้นะครับ เห็นไหม ลง เข็มยกขึ้น ปลายหัววงเดือนต้องอยู่เหนือรูแบบนี้นะครับ อยู่เหนือรูแบบนี้แล้วก็ปลายวงเดือนต้องชิดกับเข็มนะครับ ต้องชิดกับเข็มด้านในตรงรอยเว้าๆนะครับ แต่ทีเนี้ยเสาเข็มเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเสาเข็มจากอุตสาหกรรมให้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมต้องเปลี่ยน แป๊บนึงนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นเสาจากอุตสาหกรรมให้นะครับ เสาจากอุตสาหกรรมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ เสามันสั้นกว่านะครับ สั้นกว่า เวลาใส่ลงไปแล้วเห็นไหม รุ่นนี้จะไม่มีบูทรับ นะครับเสาอุตสาหกรรมมันจะมีขนาดเดียวนะครับสั้นอย่างนี้ ไม่มีบูทรับมันก็จะหล่นบูทจะหล่น แล้วก็จะใช้ไม่ได้ ถ้าจะให้ใช้ได้เลยก็คือต้องมีบูทรับตรงนี้นะครับผมเคยทำคลิปไปแล้ว แต่ถ้าอยากใช้จริงๆ ก็ต้องไปต่อแบบนี้ครับ ให้ลงกลึงเขาต่อให้เห็นไหม นี่ผมต่อมานะครับ เห็นรอยต่อไหม เนี่ย ต่อให้เท่ากับเสาเสาเดิมเขานะครับ มันก็จะเลยขึ้นไป เห็นไหม เสากะเสาอุตสาหกรรมจะสั้นอย่างนี้มันจะหล่น เพราะรุ่นนี้ไม่มีบูทรับ ผมก็เลยต้องไปให้เขาลงกลึงนะครับลงกลึงต่อ ต่อแล้วก็ต้องให้เนียนนะครับอันนี้คือเป็นบูทเสาเข็มนะครับบูทเสาเข็มจากอุตสาหกรรมเวลาใส่ไปแล้วต้องไม่สะดุด ต้องต่อให้เนียนแบบนี้นะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับต้องต่อให้เนียนแบบนี้นะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนนะครับทำไมต้องเปลี่ยนก็คือว่า จากตัวนี้เขาไปรับปะรับแก้นะครับเขาเย็บผ้าหลากหลาย นะครับเย็บผ้าหลายอย่างแล้วก็เข็มจากอุตสาหกรรมเขาจะตรงจะแข็ง จะใช้งานได้ดีกว่านะครับเดี๋ยวมาดูการวิธีการเปลี่ยน แล้วก็การตั้งกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ถอดเสาเก่าออกก่อนนะครับถอดเสาเก่าออกก่อน เอาเข็มออก นะครับเอาเข็มออกเอาอุ้มเข็มออกนะครับ แล้วเขามีอืมตัวนี้ไว้โอเค น็อตล็อกเสาเข็มก็จะอยู่ด้านหลังนี้นะครับอยู่ด้านหลังนี้เสียบเข้าไปแล้วก็คลายน็อต นะครับ แล้วเสาเข็มก็จะหลวมแบบนี้นะครับแล้วก็ออกได้ แต่ทีเนี้ยเขาทำอะไรไว้ตรงนี้ก็ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวนี้ออกนะครับ ผมเอาออกได้แล้วนะครับ เขาเอาสูตรเข็มใส่ไว้นะครับปกติมันจะเป็นน็อตตัวเล็กๆนะครับ ที่ว่าล็อกเข็มให้ได้ระดับนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวเก่าออกก่อนนะครับ ดึงขึ้นเลยนะครับ ล็อกแล้วก็ดึงขึ้นเลย ออกได้แล้วนะครับ อันนี้เสาเก่านะครับเสาเก่าเป็นเสาธรรมดา เราจะเปลี่ยนเป็นเสาจากอุตสาหกรรม เสาจากอุตสาหกรรมมันสั้น มันสั้น เราก็ต้องไปต่อให้เท่ากับเสาเดิมนะครับถึงจะใช้ได้รุ่นที่ไม่มีบูทลับนะครับ อ่าเดี๋ยวมาใส่กันนะครับ ใส่เข้าไป ลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ ล็อกเพื่อไม่ให้ขยับก่อนนะครับ
ส่งขนมครับ คุณป้อมครับ
เราก็ใส่ปลอก ที่ลอยได้ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ใส่น็อต ล็อกเข็ม ใส่เข็ม ใส่เข็มเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยววิธีใส่เข็มเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ ตอนนี้ผมจะทำให้ดู ว่าการตั้งเข็มตั้งเสาเข็มนะครับ อันนี้เราล็อก เข็มให้แน่นก่อนนะครับ แล้วเรามาดูจังหวะกันนะครับ จังหวะการของเข็ม เราจะใส่วงเดือนเข้าไปด้วยนะครับ เราก็หมุนหัวจักรลงนะครับ หมุนเข็มลง เข็มลง ลงสุด เข็มยกขึ้น เห็นไหม จังหวะนี้เหมือนของเขานะครับ เหมือนเดิมของเขาที่ว่าเข็ม มันลงต่ำเกิน เอ้ย สูงเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับให้ดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูจังหวะใหม่นะครับ เข็ม ลง ลงสุด เข็มยกขึ้น ขาเข็มยกขึ้นในหัววงเดือนก็จะมาเฉียว ต้องเฉียวเหนือรูนะครับ เหนือรูเข็มเราก็ขยับเสาเข็มลงมานะครับ ลงมา ก็คลายน็อตตัวที่ว่าล็อกเข็มนะครับ คลายน็อตตัวที่ล็อกเข็ม คลายพอหลวมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ล็อกใหม่ เราก็ขยับลงมานิดนึง เราก็เลื่อนความยาวของเข็ม ลงมายาวอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ล็อกไว้ อ่า แล้วเราก็มาดูจังหวะอีก เห็นไหม ตอนนี้มันยัง ไม่พอดี มันต้องเหนือรูอีกนะครับ ดูไว้นะครับ เหนือรูประมาณไหนนะครับ เหนือรูประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าจะเยอะเกิน เดี๋ยวผมเอา ขึ้นอีกนิดนึง นิดนึงนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ตั้ง อ่า ผมใช้ประมาณนี้นะครับ นี่ มันจะวิ่งมาเหนือรูเห็นไหม เหนือรูเข็ม เข็มยกขึ้น เข็มลง ลงสุด ขาเข็มยกขึ้นปุ๊บ มันก็จะมาเฉี่ยวเหนือรูแบบนี้นะครับ วิธีการตั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวก็เราก็ต้องมาลอง ลองเย็บกันนะครับว่าจะกระโดดไหม จะยังไงไหมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาขยับช่วงนี้อีกครั้งนะครับ ถ้าครั้งแรกไม่ได้เราก็ค่อยๆขยับนะครับ ค่อยๆขยับดู เพราะว่าเย็บผ้าหลากหลาย เย็บยีน เย็บผ้ายืด เย็บผ้าธรรมดานะครับ รับตัดรับแก้อย่างเงี้ย มันเย็บผ้าหลากหลายนะครับ เอาจังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้ ยกขึ้น ลง ลงสุด แล้วก็เฉี่ยวเหนือรู เห็นไหม เหนือรูเข็ม ของเดิมของเขาก็อยู่ อยู่ประมาณรูนะครับ อยู่ประมาณรู มันก็จะไม่เฉีไม่เกี่ยวได้นะครับ อ่า แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะฉีดน้ำมันนะครับ จะฉีดน้ำมัน แล้วเดี๋ยวมาลองเย็บกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบจักรแล้วก็จะลองให้ดูแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องเข็มวิธีใส่เข็มนะครับ เข็ม ตูดมันจะกลมมันไม่เหมือนตูดของเข็มจักรธรรมดานะครับ มันจะแบนด้านนึงเราจะใส่ได้นะครับ แต่นี่เข็มตูดกลมของอุตสาหกรรม เราจะสังเกตได้ว่า ด้านเนี้ยจะเป็นแบนๆเห็นไหมจะเป็นรอยเว้า อีกด้านนึงจะเป็นร่องยาวนะครับ ร่องยาวเลยเห็นไหมสังเกตได้นะครับ เดี๋ยวนะผมให้ดู เออมันจะเป็นร่องยาวอย่างนี้นะครับ อันนี้ได้อีกด้านนึงจะเป็นรอยเว้า เห็นไหมครับ ด้านร่องยาวต้องอยู่ซ้ายมือนะครับ อยู่ซ้ายมือ รอยเว้าจะอยู่ขวามือด้านนี้นะครับ ขวามือนะครับ ด้านรอยเว้าจะอยู่ขวามือครับ แล้วทีนี้จับเข็ม ดันขึ้นไปให้สุดนะครับ แล้วก็ล็อก ตัวนี้จะใช้เป็นน็อตล็อกนะครับ ของอุตสาหกรรมเขา ตั้งหน้าเข็มให้ตรงนะครับ รูเข็มต้องตรงแบบนี้นะครับ อย่าให้เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราใส่เข็มสุดแล้ว มันจะมีรู รูด้านบนนี่นะครับ มันจะมีอันนี้ น็อตแล้วก็มันจะมีรูอยู่ด้านบนนี้นะครับ ตูดเข็มจะเห็นโผล่เลยครับ จะโผล่เห็นเลย นะครับด้านในนี้ด้านในรูนี้เดี๋ยวผมจะลองขยับไปดูนะครับ เห็นไหมครับเห็นตูดเข็มไหม ถ้าเราใส่ไม่สุด เข็มมันก็จะยาวเกินแล้วจะลงไปด้านล่างนะครับเพราะว่าเราตั้งในระยะนี้ไว้นะครับ แล้วก็ล็อกให้แน่นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเย็บกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ ร้อยด้ายเสร็จแล้วนะครับ ผมจะลองเย็บให้ดูนะครับว่า เย็บด้ายเป็นแบบไงครับ อันนี้ ผ้ายืดกีฬาเด็กนะครับ อันนี้จะเป็นผ้าวอร์ม อันนี้จะเป็นผ้าทั่วไปนะครับ ผมลองผ้าทั่วไปก่อนนะครับ ก็เย็บได้ตามปกตินะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองเย็บวอร์มกันนะครับ ผมขอปรับด้าย นิดนึงนะครับ นี่ด้านล่างนะครับ นี่ด้านบน ผมจะพับให้หนาขึ้นนะครับ มาต่อด้วยวอร์ม ต่อด้วยผ้ากีฬาเด็ก ผ้ากีฬาเด็กนี่เย็บยากนะครับเย็บยากมาก ก็ไม่โดดนะครับ นี่เป็นวอร์ม ดูยากนิดนึงนะครับเพราะว่าวอร์มมันฝังเนื้อ อันนี้ผ้าทั่วไป นะครับก็เย็บได้ทั้งหมดนะครับเย็บได้ทั้งหมด เดี๋ยวผมก็จะส่ง ส่งกลับนะครับ มาสรุปกันนะครับว่าผมทำอะไรไปบ้าง ผมเปลี่ยนแป้นครอบฟันนะครับ เปลี่ยนเสาเข็ม แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนหนวดกุ้งด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเข็มเป็นเข็มจากอุตสาหกรรมนะครับ นี่เป็นจาก เอฟ ซี นะครับ ส่งมาให้เช็คให้นะครับ ผมก็เปลี่ยนจะสามอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งกลับนะครับ เอฟ ซี ท่านใดจะส่งจักรมานะครับ ก็ส่งมาได้นะครับ ผมก็จะตรวจเช็คให้แบบนี้นะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ชอบใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่างเล็กอุตรดิตถ์นะครับ สวัสดีครับ